บาทด้วยครับเนี่ย
มาครับเด้อมาเด้อมาเด้อ สวัสดีครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใกล้ชิดมิตรสหายทุกท่านทุกคนคือเก่าเนาะครับเนาะ
ผม
ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนกันแล้วเนาะในช่อง
BM ชวนแซ่บครับผม
ครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมนะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งครับเพื่อเป็นกำลังใจและบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็สิมาชวนพ่อแม่พี่น้องครับกินหมูมะนาวครับมื้อนี้
ครับผมหมูมะนาวครับ
หมูมะนาวแดงๆยั่วๆครับผมผักเฮาก็สิมี
จัด
ผักหอม
หอมป้อมครับผม
หอมป้อมครับหอมป้อมผักหอมป้อมแล้วก็ผักแตงครับ
แตงครับ
เขือม่วงครับ แล้วก็อันนี้ก็ม่วงอีกคือเก่าครับ
กะหล่ำม่วงครับ
กะหล่ำม่วง
ม่วงแล้วมื้อนี้
ครับ
มาครับพี่น้องบัดนี้
จัดเลยครับผม
บ่หยังหลายครับผม มา
ครับนี่โอ้
แซ่บๆนำกันครับพี่น้องเอ้ย
แรกอะมาใหม่พ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับ
มาโอ้
คำตาเหลือกแซ่บๆจักบาทด้วยครับเนี่ย
มาครับเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม
โอ้
กัดมือของคน โอ้ย
เป้าไร
โอ้ย
ให้ไรครับ การทำไม่เยอะของมันโอ้ย
โอ้ยกัดข้อมือของมันนี่ ลองดูครับบักพริก
แซ่บ
มาเลยครับพี่น้อง
เจ็บมือดิ เราเต็มที่แล้วยัง
จังจะจังกัดมือของ
แซ่บหลายเด้ยัดยัดยัดเขาอย่างเดียว
ยอดหลายครับพี่น้อง
สมๆครับมะนาว
มันกัดมือขออีกเด้อ
มาตรฐานครับ ยอด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> อร่อยทุกคำ
ยั่วๆ <laughs> ยั่วๆรอแต่พ่อแม่พี่น้องหิวเนาะแต่ละมื้อก็ได้
อร่อยเกินคำบรรยายครับผม หอมป้อมหอมบัวกับปูไม่ใช่เหรอ
อร่อยทุกคำครับแซ่บ นัว
บักพริกแดงจึงเครื่องอยู่พี่น้อง พริกกรอบ
กินลงโกอย่างเดียว
หมูเป็นโล หมูเป็นโลเลยนะครับพี่น้อง
หมูโลนึงครับหมูโลนึง เตะลงโกอย่างเดียวครับ คำใหญ่แล้วก็ได้
ขออนุญาตลองก็ครับพี่น้อง เอาอยู่บ่
หืม มาจากบาทจะถามพานนะ
ตักบาท
อืม อ๋อ
มันใช่บาทบ่
สันบ่ จากบาท ใช่บาทเดียว
ใช่บาทใช่บาท
บ่ ลมควันล่ำผิดเรื่อง
ลำเป็นเรื่องบ่
ล่ำผิดเรื่อง เออ โอ้มาทานครับแต่ละคำนี่ ทาปลาเลือกคนละไป เรืออะไร เขือม่วง เขือม่วงว่าซั่น
ลำกลำ
ลำลำเว้าสลับหน้าสลับหลังผิดไปทั่วทีแล้วครับเนี่ย มันโดดจากปาก อร่อยทุกคำครับแซ่บ
ยาวไปครับพี่น้อง หมูโลนึง กินเบิดบูเนี่ย แซ่บๆครับพี่น้อง
มาทาน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจที่มาเติมกำลังใจพวกผมกันนะครับ แล้วก็ที่ติชมมาที่ผมก็สิพยายาม ปรับปรุงแล้วก็สิพัฒนาต่อๆไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ
ครับผม
ผมก็สิพยายาม พัฒนากันไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่แหละ อยู่นำกันไปดนๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อยากไปข้ามเรา
อืม
ครับผมก็ขอบคุณอีกตามเคยเนาะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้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 งคือเก่านะครับเนาะ
ครับผม
ครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ
ครับพี่น้อง
ครับที่ผมก็สิขออนุญาตเนาะขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ
ครับ
ครับ